สรุปราคาผักวันนี้วันที่21กรกฎาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ10บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ20บาทกระลำปลีแตงผลกิโลกร,รัมละ15บาทกระลำปลีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกระลำดอกกิโลกร,รัมละ15บาท กลมปลีเขียวกิโลกรัมละ8บาทกลมปลีหัวใจกิโลกรัมละ30บาทคณะต้นกิโลกรัมละ6บาทคณะยอดกิโลกรัมละ12บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ50บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ11บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ9บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ40บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ12บาทผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ16บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ60บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ80บาทต้นหอมกิโลกรัมละ30บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ40บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ80บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ20บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ32บาท กรากผักชีกิโลกรัมละ80บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ70บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ20บาทใบโหระพากิโลกรัมละ20บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ20บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ1 0 0บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ50บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ5 5บาท ใบช่าพลูกิโลกรัมละห้าสิบบาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละยี่สิบหกบาทกระชายซอยกิโลกรัมละห้าสิบาทกระชายหัวกิโลกรัมละสี่สิบาทคาอ่อนกิโลกรัมละห้าสิบบาทคาแก่กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทขิงซอยกิโลกรัมละสามสิบาทขิงขิงแก่กิโลกรัมละสามสิบาทขิงอ่อนกิโลกรัมละเจ็ดสิบาทพริกขิงสวนหอมกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบาท พริกกระเลียงกิโลกรัมละ120บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ40บาทพริกซูปอร์ตเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกซูปอร์ตแดงกิโลกรัมละ55บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ65บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ45บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ65บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ50บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ80บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ75บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ150บาทพริกขี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ100บาทพริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกจีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ280บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ35บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ36บาทถั่วผู้กิโลกรัมละ70บาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ200บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ30บาทลูกนำเต้ากิโลกรัมละ24บาทบวบงูกิโลกรัมละ28บาทบวบหอมกิโลกรัมละ24บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ16บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ20บาท ชาอมกำลกรัละ15บาทดอกแคกิโลกรัมละ90บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกำละ12บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัละ7บาทฟักลินฟ้ากิโลกำัละ60บาทฟักสตอกิโลกรัละ100บาทมะระขโนกิโลกำละ18บาทมะระจีนกิโลกรัมละ20บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ40บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ30บาทมะเขยยาวกิโลกรัมละ34บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ36บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ28บาทมะเขือสดิงกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ36บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ28บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ80บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ32บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ80บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ34บาท มะกอดิบกิโลกรัมละ9บาทมละกอฮันแลนด์กิโลกรลัมละ40บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ20บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรลัมละบ4บาทฟักทองทองอัมพยกิโลกรลัมละ20บาทฟักทองลายกิโลกรลัมละ24บาทฟักทองเกษตรกิโลกรลัมละ20บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรลัมละ24บาทแตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละบ5าบาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมลา30บบาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละบ6บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรลัมละ60บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัละ3 0 0บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ130บาทผักหวานปลากิโลกรัมละ1 0 0บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ10บาทสายบัวลอกิโลกรัมละ16บาทนอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ120บาทยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ120บาทหัวไชเท้ากิโลกรัมละ8บาทหอมแดงไม่จัดจุกกิโลกรัมละ65บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ70บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ20บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละห้าสิบบาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละหกสิบบาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละแปดสิบาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละศูนย์จุดหกบาทมะนาวเบอร์กลางลูกละหนึ่งจุดสามบาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละสองจุดหนึ่งบาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละสองร้อยบาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ52บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ12บาทมากรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ12บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ10บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ9ถึง12บาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12ถึง13บาทค กล้วยหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ20บถึง22บาทถั่วที่สรงสดถังละ1ิกิโลกรัมถังละ340บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ20บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ30บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่วีละ40บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก500บาทต่อเข่งเข่งละ7วีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง600บาทต่อเข่งเข่งละ7วีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่700บาทต่อเข่งเข่งละ7ดวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ18บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ50บาทต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์ทางด้านราคาพริกยำขาวณนะปัจจุบันนี้นะครับจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดนะครับณนะวันที่19กากรกฎาคม2568สสถานการณ์ราคาพริกยำขาวในตลาดหลักๆของประเทศไทยเช่นตลาดสี่มุมเมืองก็จะพบว่าราคาปัจจุบัน าราคาพริกยำขาวเกรดเอไซส์ใหญ่สวยนะครับราคาก็จะอยู่ที่40บาทต่อกิโลกรัมนะครับส่วนพริกยำขาวเกรดเล็กสวยนะครับราคาก็จะอยู่ที่30บบาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาวาเกรดกลางสวยข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับในบางแหล่งแต่โดยรวมก็จะอยู่ระหว่างาราคาเดียวกันกับ ไซใ,ใหญ่สวยและก็ไซเล็กสวยนะครับภาพรวมและก็แนวโน้มนะครับในอนาคตนะครับราคาค่อนข้างผันผวนนะครับจากข้อมูลย้อนหลังไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับราคาพริกยำขาวมีการปรับขึ้นหรือปรับลงบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่สูงมากนักนะครับเช่นวันที่14กรกฎาคม2568นะครับราคาพริกยำขาวเกรด A ก็จะอยู่ที่50บบาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็อลองลองมาก็จะอยู่ที่40บาทต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งก็นับว่าสูงกว่าราคาปัจจุบันเล็กน้อยนะครับาภาครลฐนะครับก็จะมีการพยายามาเข้าช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในกรนช่วงหน้านี้นะครับเมื่อเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเคยมีรายงานว่าราคาพริกยำขาวตกต่ำมากถึงกิโลกรัมละ3-6บาทก็ทำให กรมการค้าภายในนี่ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรโดยมีการประสานงานกับผู้ประกอบการให้รับซื้อนะครับพลิกยำขาวในราคาที่สูงกว่าต้นทุนเช่นิโลกราละ6ถึง8บาทนะครับเพื่อเป็นการพยุงราคาลดความเดือดร้อนของเกษตรกรลงนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับคาดการว่าในปี2568ว่าผลผลิต อพิกโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นจากปี67อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งอาจจะมีผลทำให้ราคามีแนวโน้มปกดดันหากไม่มีามาตรการรองรับที่ดีพอนะครับช่องทางการจำหน่ายนะครับก็จะมีทั้งมีการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายทงางพื้นที่ปกตินะครับ มีการจำหน่ายพริกผ่านแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด4มุมเมืองตระอาลานะครับช้อปปี้นะครับในราคาที่อาจแตกต่างกันไปตามผู้ผลิตและผู้จำหน่ายนะครับแล้วก็ขนาดและก็คุณภาพของผลผลิตด้วยนะครับสรุปโดยรวมนะครับราคาพริกยำขาวในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตกต่ำรุนแรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากมีการเข้าดูแลจากภาครัฐและผู้ประกอบการอย่างไรก็ตามราคาอาจจะยังคงผันผวนตามปริมาณผล,ผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดและก็ปัจจัยอื่นๆเช่นสภาพดินฟ้าอากาศนะครับความต้องการของตลาดและก็ปริมาณของผลผล,ผลิตด้วยนะครับสภาพเศรษฐกิจต่างๆก็มีผลนะครับทำให้ราคาพริกก่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงนะครับผมนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาพริกยำย้อนหลังไป1ปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับมเมื่อเดือนกรกฎาคม2567ปีที่แล้วนะครับราคาสูงสุดอยู่ที่90บาทต่อกิโลกรัมนะครับสิงหาคม2567นะครับสูงสุดอยู่ที่81บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต,ต่อมากันยายนนะครับส5 6 7สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อมาตุลาคม2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อมาพฤศจิกายน2567สูงสุดอยู่ที่40บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาธันวาคม2567สูงสุดอยู่ที่40บบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมามกราคม2568ซึ่งอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับสูงสุดอยู่ที่43บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมากุมพาพันธ์2568สูงสุดอยู่ที่50บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมามีนาคม2568สูงสุดอยู่ที่50บบาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมา เมษายน2568สูงสุดอยู่ที่48บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมาพฤษภาคม2568สูงสุดอยู่ที่40บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมามิถุานายน2568สูงสุดอยู่ที่59บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับคาดคะเนาว่านะครับราคาพริกยำขาวนะครับในช่วงเดือนอสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับราคาน่าจะ ขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะครับก็จะทำให้มีผลทำให้ต้นพลิกนะครับในสวนของเกษตรกรนะครับมีได้รับปัญหาน้าท่วมหรือว่าน้ำขังทำให้ต้นพลิกได้รับความเสียหายจากการเกิดโรคเชื้อราต่างๆนะครับเข้าทำลายนะครับก็จะทำให้ผลผลิตนะครับออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ ก็จะทําให้ราคานั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ก็คงไม่ถึงกับปรับขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าก็จะมีปัจจัยทางด้านอื่นๆเข้ามา,ามีผลนะครับเช่นสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปัจจัยในเรื่องคอุณภาพของผลผลิตที่อาจจะลดลงนะครับไม่ได้ สินค้าไม่ได้เกรดมาตรฐานนะครับก็ทำให้ราคานั้นก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับเอาละครับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s ับสไครต์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับกันได้เลยนะครับผมนะครับหัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาดค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดปิกเนมเลยครับล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่15เมษายนนะครับกลางตลาดกลางสงการพอดีเลยนะครับก็เอาผักชีนะครับไป18กิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับ18กิโลกรัมนะครับที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับในไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผัก ะรการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับก็อีกอย่างตัวเองนะครับทําสวนคนเดียวก็สามารถถอนและก็มัดกําผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไปถึงประมาณ17บเนาฬิกาสามนาทีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัด รถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับมาลองขายผักดูครับแนะนําผมหน่อยนะครับเขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสําหรับลานค้า โดยเปิดรอบต่อไป19นาฬิกาให้จอดรถรอ,อที่นี่ก่อนนะครับระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออกอแล้วก็สังเกตเห็นว่าอตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับหรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะเอาไปหาจากอีกตลาดก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับนอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผักกับรถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักง,งานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลยส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัวก็หรืออยากเอาเข้าไปขายเองข้างในลานหรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ19บเนิกาถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลานสำหรับรถพิกัพเสียค่าเข้า350บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ10%รถลดหกล้อ10ล้อก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับระหว่างจอดลอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผักกันอยู่ตลอดถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาดแต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาดเขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักง,งานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขยที่ทำงานตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละคือคนขนผักซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ6ถึาหกพันถึงแ0ดพบาทนี่แหละครับจำได้คร่าวๆแล้วเวลา ทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้ให้กับตลาดวันหนึ่งไม่ถึงร้อไม่ถึงร้อบาทแต่ที่ดู้ดเห็นเห็นคือพวกเขาขนผักหากขนไกลหน่อยผักเต็มรถก็จะได้เที่ยวรับประมาณ200ถึง300บาทเลยถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1500- ถึง3,000บาทโดยประมาณโอ้โหนะครับอาชีพขนผักในตลาดนี้รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับใครสนใจก็ลองๆองนะครับลองๆองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเรานะครับนะครับเป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับอันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ได้มุผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับเคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลาย10ปีก่อนเขาก็ทําอยู่หลายปีนะครับนะครับก็มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับนะครับผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับนะครับเขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับลองลองไปไปไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับรายได้ดีเหมือนกันแฮะผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขาเออน่าจะใช่นะครับตังวันละพันห้าไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับรายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจ เอามากวกเขาเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับมีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคนถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่าผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นเป็นตันขึ้นไปทำไมผมเอามา18กิโลกร,รมัมก็บอกเหตุผลไปตามที่เกิดมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานแล้วก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้วันนี้ก็เลยตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิตและก็มาตลาดบิ๊กเอฟเลยผมอยากจะเข้าไป,ไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขายให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350บาทเข้าไปขายค่าน้ำ ค่าน้ำมันไปกับการจนบุรีตลาด4ีมุมเมืองก็8 0 0บาทแล้วละครับพอได้เวลา19เนาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ดันผ่านเข้าด้วยเลยพอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่บุกรถให้เราจอดเข้าช่องจอดซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้ เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลยผมได้ช่องแคบหน่อยๆกระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อยพอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไงก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลยผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ เอาผักชีมาวางยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อเอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขายผมก็เช็คราคาขายปลีกและราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเขีนผักมาแล้วจึงแจ้งราคาไปแม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวาคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่เขาจึงบอกว่าเขาเพิ่งมาหัดขายวันแรกขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีกหนึ่งนาทีมีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคาผมก็แจ้งราคาไปเขาขอลดลงกิโลกรัมละห้าบาทเท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลยขายให้ไปเข้าเมาทั้งหมด18กิโลกร,รมัมได้เงินมา1,260บาทเลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมดจะทำยังไง เขาก็บอกว่าวนใหม่คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับเขาก็พูดต่อท้ายว่าแต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้งวันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขายผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ30บาทบ้าง35บาทบ้างและเราต้องไปส่งเขาที่4มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วยผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลยผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70บาทถ้าผมไปทันรอบ1 7นนาฬิกาผมจะขายได้ กิโลกรัมละ120บบาทนี่คือที่คนขนผักบอกราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับสรุปคือผมเสียค่าน้ำมันลดไป800ร้อเสียค่าเข้าไปภายในตลาด350บาทก็รวมเป็น1ันหบาทผมขายผักได้1,260บาทก็คงเหลือเงิน1น0บาท ก็ซื้อน้ําซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับก็จบเรื่องราวนะครับของเกษตรกรท่านนี้นะครับที่นําผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็นมือใหม่หรือว่าหรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมีการเจรจาต่อรองกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่ามัน มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะของเกษตรกรนะครับที่จะนําผักไปขายส่งยังตลาดใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับนะครับก็อยากจะรู้นะครับออว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทําได้แค่ไหนแค่ไหนนะรสรุปก็คือนะครับสรุปก็คือนะครับจากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามาก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะ ในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้นนะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพงก็คือถ้าเข้าไปในรอบ17นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับเขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับร้อยยี่สิบสามสิบนะครับเขาก็จะมีกําไรสูงมากนะครับมีกําไรสูงมากนะครับ แต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้ารอบ17นาฬิกาเอยไม่ใช่รอบเย็นนะครับ17นาฬิกานะครับทีนี้พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบอ19นาฬิกานะครับทีนี้สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ19นาฬิกาซึ่งน่าจะมีรถขนผักเข้ามาเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมือนก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับอาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจนเหลือกิโลกรัมละประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใครขายได้ถึง80ก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6 แล้วเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบเนี้ยก็ก็ก็แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับสรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนําไปขายเองที่าดท,ที่ตลาดตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับนะครับก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลายร้อยกิโลกร,รัมถึง ถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่านะครับยิ่งถ้าเรา,าปลูกอ,อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลาย10กิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ยเรายิ่งจะต้องปลูกเยอะนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไปแต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับหรือไม่ก็ไปหารับซื้อ ของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับบรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได,ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะครับ